7,700 ล้าน กรณีที่ดินอัลไพน์ซึ่งถ้าหากว่าคือตอนนี้มันมีการคืน มีการเซ็น คืนที่ดินกลับไปเป็นที่ดินธรณีสงฆ์เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าคนที่ได้ครอบครองที่ดินทั้งหมดที่เกี่ยวข้องตรงนี้เนี่ยนะคะ มีข่าวว่าอาจจะได้ค่าชดเชยนะ รวมๆแล้วก็ประมาณ 7,700 ล้านบาท ดูแล้ว ดูเหมือนว่าทางอธิบดีกรมที่ดินอาจจะมีการไปเบิกงบประมาณหลวงเอามาจ่าย ให้กับคนที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ แต่คำถามคือ มันจะได้จริงๆหรอ มันจะเอามาเบิกงบหลวง ซึ่งเป็นเงินภาษีของประชาชนเอามาจ่ายให้กับเรื่องนี้ ซึ่งที่มาที่ไปของเรื่องนี้มันเริ่มต้นจากความไม่ถูกต้องอะ แล้วการจะเบิกเงินหลวงมาจ่ายเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ย เหมือนกับกรณีแบบกรมที่ดินจะ ขออภัยเหมือนกับว่าจะเอาที่ดินเวนคืน เอาไปทำทางด่วน เอาไปทำทางรถไฟ แล้วก็เอาเงินไปชดเชย แต่อันนั้นคือเข้าใจได้ไงคะ แต่กรณีเนี้ยที่มาที่ไปของมันมันเป็นที่มาที่ไปที่ ไม่ถูกต้องเนี่ย จะเอาเงินหลวงไป 7,700 ล้านไปจ่ายได้หรือเปล่า มีนักกฎหมายค่ะ คุณเชามีขวดนะคะ เป็นทนายความ โพสต์ Facebook บอกใครโกงที่วัด คนนั้นก็ต้องจ่ายค่าชดเชยในคดีอัลไพน์ค่ะ โดยบอกว่า เป็นตลกร้ายที่กรมที่ดินแสดงความพร้อมสุดฤทธิ์ในการจ่ายชดเชยปมสนามกอล์ฟอัลไพน์หลังมีการยกเลิกคำสั่งนายยงยุทธวิชัยดิษฐทำให้ที่ดินกลับไปเป็นธรณีสงฆ์ตามกฎหมาย แถมยังมีการเด้งรับเป็นทอดๆจากนายทักษิณพูดในทำนองที่ว่าเป็นที่ธรณีสงฆ์ก็ไม่เป็นไรชดเชยมาก็แล้วกัน จนทำให้อดคิดไม่ได้ว่า เอ๊ะ หรือจะเตรียมกันมาแล้ว ถึงขั้นมีการคำนวณวงเงินที่ต้องจ่ายไว้แบบแพงหูฉี่ถึง 7,700 ล้านบาท คุณเชาเลยมองว่าถ้ากรมที่ดินของงบประมาณหลวงไปจ่ายจริงๆเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ค่าโง่แล้วนะคะ แต่เป็นคนโง่ เพราะปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ใช่สิ่งที่จะเอาเงินภาษีประชาชนไปจ่ายกับการฉ้อฉลแปลงที่ธรณีสงฆ์ให้เป็นที่เอกชน คนโกงที่ต้องเป็นคนจ่าย ไม่ใช่เอาเงินภาษีประชาชนไปเป็นคนจ่าย โดยปัญหาเนี่ยเริ่มต้นมาจากนายเสนาะเทียนทอง ขณะเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย ทำหน้าที่รัฐมนตรีมหาดไทย ลงนามไม่อนุญาตให้ที่ดินเป็นของวัดธรรมิการาม แล้วก็โอนกรรมสิทธิ์ไปให้มูลนิธิจัดการ เลวร้ายกว่านั้น คนที่ได้ประโยชน์ซื้อที่ดินไปก็คือบริษัทอัลไพน์ที่ ภรรยาและน้องชายของคุณเสนาะถือหุ้นอยู่ ซื้อที่ดินมาในราคา 142 ล้านบาท ก่อนที่บริษัท จะนำไปจำนอง 220 ล้านบาท ได้กำไรเหนาะๆเนี่ย 78 ล้านบาทในวันเดียวนะคะ จากนั้น ยังมีการนำที่ดินจำนองต่อได้เงินไป225ล้านบาทโอ้โหเท่ากับกำไรรวมๆสุทธิแล้วเนี่ย283ล้านบาท เรียกว่าเป็นการใช้อำนาจทางการเมืองเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจของตัวเองและเครือญาติเป็นพฤติการที่ชัดเจนยิ่งแต่น่าเสียดายค่ะที่ คดีที่เกี่ยวข้องกับคุณเสนาะเนี่ยศาลยกฟ้องเพราะคดีขาดอายุความเป็นการยกฟ้องเพราะว่ายังไม่ได้มีการตัดสินอะไรใดๆทั้งสิ้นว่ามีความผิดนะคะแต่คดีมันหมดอายุความไปซะก่อนเนี่ยเรื่องคดีหมดอายุความเนี่ยมันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งเหมือนกันนะ ที่ปปช.ต้องรับผิดชอบนะที่ปล่อยให้คดีหมดอายุความเนี่ยเพราะถ้าหากว่าศาลได้มีการตัดสินขึ้นมาจริงๆ ผมฟันธงเลยว่าผิด 100% แล้วก็การทำธุรกรรมที่ดินนี้มันจะเป็นโมฆะด้วย แต่จบปัญหาได้แล้วมันก็จะจบปัญหาไปตั้งนานแล้วไม่ต้องมาคาราคาซังกันหลายสิบปีแบบนี้ และถ้ามีการทำตามกติกาอย่างที่คุณทักษิณพูดตั้งแต่ปี 2545 ที่ดินมันก็ต้องกลับไปเป็นที่ธรณีสงฆ์ถูกต้องไหมคะแต่มันก็กลับมีการฉ้อฉลอีกครั้งหนึ่งยกเลิกการเพิกถอนกรรมสิทธิ์ที่ดินดังกล่าว สุดท้ายนายยงยุทธวิชัยดิษฐรับใช้นายจนติดคุก2ปี ส่วนที่นายทักษิณบอกว่าซื้อที่มาโดยสุจริตต้องถามว่าสุจริตจริงหรือ เพราะในการถือหุ้นบริษัทอัลไพน์ 20 กันยา 41 ปรากฏชื่อรปภ.แม่บ้านแล้วก็คนขับรถของนายทักษิณเป็นที่มาของการซุกหุ้นรอบแรก ก่อนจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นผู้ถือหุ้นตัวจริงก็คือคุณหญิงพจมานคุณพินทองทาแล้วก็คุณแพทองธารในวันที่ 17 สิงหาคม 2544 ในระหว่างนั้นก็มีข่าวคราวการตรวจสอบปรากฏชัดถึงปัญหาที่ธรณีสงฆ์แต่คุณทักษิณนอกจากไม่พยายามทำให้ถูกต้องแล้วยังส่อว่าอาจจะมีการใช้อำนาจทางการเมืองเพื่อก่อให้เกิดการช่วยเหลือให้บริษัทอัลไพน์ได้ครอบครองที่ธรณีสงฆ์ต่อไปด้วย ดังจะเห็นได้จากเส้นทางการเติบโตของคุณยงยุทธหลังลงนามได้เป็นปลัดมหาดไทย หัวหน้าพรรคเพื่อไทยและรองนายกรัฐมนตรีมหาดไทยในรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์เส้นทางไม่ต่างจากคุณเบญจาหลุยเจริญที่ช่วยไม่ให้ลูกชายและลูกสาวคุณทักษิณต้องจ่ายภาษีในการซื้อขายหุ้นชินก็ได้รับการตอบแทนเป็นรัฐมนตรีช่วยคลังยุคของคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็จบที่คุก2ปีจากกรรมเก่าที่ไปรับใช้เรื่องภาษี คุณเชาเลยทิ้งท้ายเลยบอกว่าถ้ามีใครต้องจ่ายเงินชดเชยกรณีอัลไพน์ คนที่ต้องจ่ายคือคนที่โกงที่วัดไปต่างหาก แล้วถ้าคุณทักษิณยังมียางอายอยู่บ้างหยุดเรียกตัวเองว่าเป็นผู้เสียหายได้แล้ว ทนายเชาเนี่ยไล่เลียงพอไล่เลียงให้เราได้ย้อนกลับไปถึงคดีนี้เนี่ยนะคะเพราะหลายคนอาจจะR1 อาจจะแบบไม่ทันนะถ้าเป็นแบบคนรุ่นใหม่อาจจะไม่ทันในคดีนี้หรือเราอาจจะลืมไปแล้วว่าเอ๊ะคดีนี้มันมีที่มาที่ไปเป็นยังไง นะคะเนี่ยพอไล่เลียงให้ฟังเนี่ยเราถึงได้เห็นภาพที่ชัดเจนว่าก็นี่ไงถึงบอกว่าจุดเริ่มต้นของที่ดินแปลงนี้มันมาแบบไม่ถูกต้องอยู่แล้วมีการใช้อำนาจโดยมิชอบเอื้อประโยชน์ให้กับตัวเอง แล้วก็ทำให้ที่ดินเนี่ยตกไปอยู่ในมือของ บางครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรที่สงฆ์ก็ที่สงฆ์แล้วก็คืนมาแล้วก็จ่ายเงินชดเชยมาก็แล้วกันมันง่ายเกินไปค่ะมันง่ายเกินไปหรือเปล่านะแล้วก็เนี่ยพอ ตอนที่อธิบดีกรมที่ดินบอกว่าเดี๋ยวไม่มีปัญหาเดี๋ยวเราก็ไป ของงบประมาณของแผ่นดินในการมาจ่ายค่าชดเชยเนี่ย ฟังดูแล้วมันไม่ใช่อ่ะค่ะมันไม่ควรจะออกมาในรูปแบบนี้ มันควรจะต้องมีว่าใครล่ะเป็นต้นเหตุของการโกง ใครล่ะที่เป็นต้นเหตุของการเอาที่ธรณีสงฆ์เอาไปเป็นกลายเป็นที่เอกชนน่ะทั้งๆที่จุดประสงค์สำคัญของคุณยายเนื่อม คุณยายเนื่อมต้องการจะยกที่ดินนี้ให้เป็นที่ธรณีสงฆ์แต่มีการ แปลงที่ดินแปลงนี้ให้มันกลายเป็นที่เอกชนแล้วก็จนมีการครอบครองกันมาอย่างยาวนานเป็น10 ปีแบบนี้เพราะใคร เพราะฉะนั้นมันควรจะไปไล่บี้กันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็นี่แหมเห็นไหมปปช.เนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาของคตส.ไงคุณผู้ชมใช่ไหมคะเพราะว่าปปช.ทำงานช้า ด้วยความที่งานเยอะงานล้นมือ หลายคดีที่มันเกี่ยวข้องกับนักการเมืองใหญ่ๆ ก็หมดอายุความไป ด้วยเหตุผลที่ว่าเขาส่งสำนวนมาช้าเขาอะไรมาช้าก็เลยทำให้ปปช.ทำงานไม่ทัน มันใช่หรือเปล่า หรือมีความพยายามที่จะช่วยเหลือเพื่อทำให้คดีมันหมดอายุความหรือไม่เนี่ย ใช่ไหม นี่ก็เลยเป็นอีกมุมหนึ่งที่เราต้องจับตามองนะว่าอย่านะอย่านะอย่าเอาเงินภาษีของเราไปจ่ายนะ 7,700 ล้านเนี่ยนะคะ เนี่ย ใช่คุณพิจักขณาเกี่ยวอะไรกับประชาชนวะ <laughs> ใช่เกี่ยวอะไรกับประชาชนทำไมเราต้องมีส่วนร่วมในการที่จะเอาเงินของเราอะเงินของเราทุกคน ไปจ่ายให้กับคนเหล่านี้หรือไปจ่ายให้กับคนในตระกูลนี้ด้วยอ่ะ ใครโกงก็จ่ายไปสินะคะอันนี้ก็เป็น มุมมองของนักกฎหมายจากทนายเชาว์มีขวดนะคะที่มองเรื่องนี้ตอนนี้ นักกฎหมายหลายคนก็เริ่มที่จะเปิดประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็คงเป็นที่จับตามองแหละว่า กรมที่ดิน อย่าคิดทำอะไรแบบนั้นโดยเด็ดขาดเพราะถ้าทำขึ้นมาเนี่ยตัวท่านเองท่านก็เสี่ยงที่จะผิดด้วยเช่นเดียวกันนะคะเอาไปดูเรื่องอื่นกันต่อบ้างนะคะไปดูเรื่องของ เรื่องเมื่อวานนี้มีมติของศาลรัฐธรรมนูญอยู่หลายเรื่องนะเอาเรื่องแรกก่อนนะคะ เป็นเรื่องที่มีคนไปร้องกรณีการแต่งตั้งคุณแพทองธารชินวัตรว่าเป็นการแต่งตั้งโดยมิชอบหรือไม่นะคะแต่ก็อยากให้ ได้ฟัง คำวินิจฉัยของศาลแบบละเอียดละเอียดซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้ยาวอะไรเลยนะคะเอาเรื่องแรกก่อนนะคะเมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์ไม่รับคำร้องเอาไว้วินิจฉัยนะคะในคดีที่นายกิตติแสงประดิษฐ์ผู้ร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามมาตรา 213 ว่าการที่ประธานสภาผู้แทนราษฎร ผู้ถูกร้องนำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีโดยมิได้ตรวจสอบคุณสมบัติและก็ลักษณะต้องห้ามเนี่ยขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญหรือเปล่านะคะ ศาลพิจารณาโดยการอภิปรายแล้วเห็นว่าข้อที่จริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องไม่ปรากฏว่าผู้ร้องยื่นคำร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินซะก่อน และไม่ปรากฏว่าผู้ร้องถูกละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพและได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหายจากการถูกละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพจากการกระทำของผู้ถูกร้องอย่างไร โดยสรุปก็คือว่าศาลบอกว่าคุณผิดขั้นตอนนะคะเอาง่ายๆแค่นี้เองขั้นตอนก็คือคุณต้องไปยื่นคำร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินซะก่อนอันนี้เป็นไปตามขั้นตอนแล้วผู้ตรวจการแผ่นดินก็จะมี การตั้งกรรมการขึ้นมาสอบมีมติแล้วก็จะส่งไปตามขั้นตอนต่อไปแต่ว่าผู้ร้อง ในคำร้องของคุณกิติเนี่ยข้ามขั้นตอนนี้ไปแล้วก็รวมถึงศาลก็มองว่าตัวคุณกิติเองก็เป็นผู้ที่ไม่ได้ถูกละเมิดสิทธิ์โดยตรงนะคะศาลก็เลย ไม่รับคำร้องเอาไว้พิจารณาเท่านั้นเองนะอันนี้เป็นกรณีของ คำร้องที่เกี่ยวข้องกับการ เสนอชื่อคุณแพทองธารชินวัตรนะคะขออภัยการนำชื่อคุณแพทองธารเนี่ยขึ้นทูลเกล้านะคะอีกหนึ่งเรื่องค่ะ เป็นกรณีที่คุณธนิตมั่นศรีนะคะซึ่งเป็นผู้ร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ากกต.ยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาสั่งยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยนะคะ เป็นไปตามระเบียบอะไรหรือไม่อย่างไรนะคะโดยศาลรัฐธรรมนูญก็มีมติเป็นเอกฉันท์ไม่รับคำร้องเอาไว้พิจารณาด้วยเช่นเดียวกันนะคะโดยศาลพิจารณาโดยการอภิปรายแล้วเห็นว่าข้อที่จริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องไม่ปรากฏว่าผู้ร้องถูกละเมิด สิทธิเสรีภาพหรือได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากการถูกละเมิดสิทธิในประเด็นนี้นะคะแล้วก็กรณีนี้ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการแล้วก็เงื่อนไขก็คือศาลก็บอกว่าคนร้องเนี่ยคุณไม่ได้เป็นผู้ที่ถูกละเมิดสิทธิโดยตรงอะค่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็ศาลก็ไม่รับคำร้องไว้พิจารณานะคะอันนี้ก็ เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ขั้นตอนกระบวนการหรือแม้แต่สิทธิของผู้ร้องนะคะที่ศาลมองว่าไม่ใช่ผู้ที่ได้รับผลกระทบถูกละเมิดสิทธิโดยตรงศาลก็เลยไม่รับคำร้องเอาไว้พิจารณานะคะประมาณนี้นะคะ